ำหรับซอซอว่าให้น้อยอ่ะ เออเนี่ยแตกดีนะเห็นไหมคูณสิบสองคูณสิบสามนะ ได้อยู่นะเพื่อนๆ ใครถ้าเกิดเอองบน้อยก็ลองเนี่ยเล่น bet เข้าซอไปก่อน หกร้อยสามสิบเอ็ดบาท อยากให้ซอเล่นเกมไหนหรือว่าเออเล่นแบบไหนก็เม้นมาบอกแล้วเดี๋ยวซอไปเล่นให้ เออนี่แหละคิวไป แตกดีนะเพื่อนๆสำหรับมาเก๊านะซอว่าโอเคนะ แตกดีอยู่นะ รางวัลรวม ว้าว หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้าบาท ว่าไม่ได้นะตัวเธอ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
สวีดัสสวัสดีจ้าเพื่อนๆพบกับช่อง Turbo No หนึ่งเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ซอโบอยู่กับเกมความใฝ่ฝันของมาเก๊า เราจะไปมาเก๊ากันนะ เพื่อนๆคนไหนนะเข้ามาแล้วนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเนาะโอเค วันนี้นะเออจะมาลองแบบเออซื้อ feature ดูนะ ซอพกทุนมา เก้าร้อยห้าสิบ เดี๋ยวมาลองดูว่าการซื้อ feed ของ เออมาเก๊าจะเป็นยังไงเนาะมันจะแตกดีหรือไม่ดีเนาะเดี๋ยวลองมาดูกันที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โอเค ลองดู เออ สี่ตัวจ้ะ scatter หมุนสิบห้าครั้ง ดูซิว่าหมุนฟรีของ มาเก๊าจะเป็นยังไงบ้าง มาเก๊า มาเก๊า เก๊ารักตัวเองนะ โอเค โอ้โห คิวจ้ะ คูณสองไป เออได้ อือเต่าไม่ลงนะ ถ้าเต่าลงนะ สวยเลย โอ้โห ห้าจุดสี่ศูนย์ เออ นี่ดอกนี้สวยว่ะ สามร้อยห้าสิบหกบาท เลิศว่ะ ได้อยู่ มันก้อนโตนะ สามร้อยห้าสิบหกบาท โอเค สามร้อยห้าสิบหกบาท มาจากคูณห้าจ้ะ ไปจ้ะโอ้ยเคดีจ้ะ สิบไปสิ สิบไม่ลงนะ คูณเจ็ดไปจ้ะ เออ มา วายแตกหนึ่งจ้ะ เลิศค่ะ อ๋อ ร้อยสิบสามบาท เออ เจมาวายคูณแปดไปจ้ะ ก็สวยนะ สำหรับซอว่าซอโอเคนะ เออ ไปคูณสิบ สิบหกบาทยี่สิบ โอ้โห รางวัลรวม หกร้อยเก้าบาท หกร้อยเก้าบาท เมื่อกี้ซื้อไปหกร้อยเจ็ดสิบห้าขาดทุน ซอขาดทุนไป ออโต้ไปทีนี้ เบ็ดสิบไป อ่ะฮะ เพื่อนๆนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเนอะ ใครสนใจนะอยากเล่นอยากตามก็คิงได้เลยคิงคิงคิงอะไรวะคลิกได้เลยนะลิงก์ใต้คลิปนะซอทิ้งลิงก์ไว้ให้เนอะ เออเนี่ยถ้าเต่าลงนะสวยแล้วดอกนั้นอะ scatter มาหนึ่งแต่ก็ไปไปเถอะไปซะ เออมาสิบมา เต่าต่อจ้ะเลิศค่ะดอกนี้สวยจ้ะ ดีค่ะหน้าแพงลงเออดีมากสวยจ้ะเคต่อเลยจ้ะวายไปอีกสอง สวยจ้ะอือหือถ้าลูกเต๋าลงอีกนะ สองร้อยสามสิบสี่บาท โอเค เออไปสิบมา เออ scatter วายตายแล้วไม่น่าเชื่อ หมุนเองก็เข้าค่ะ scatter ว่าไปนะ scatter เข้าเองอะซอไม่ต้องไปซื้อ feed อะโหรู้งี้แม่งไม่ซื้อดีกว่า คิวแตกแป๊บนึงนะ <coughs> ซอไอ love you เออ วันก้อนโตไป สี่ร้อย นี่สี่ร้อยเพิ่มศูนย์ให้ตัวก็ไม่ได้นะ หัวเราะอะไรอือหือซอตบเลย มันหัวเราะเอ้ยดอกนี้สวยมากเลยนะเพื่อน เมื่อกี้ถ้าลงนะบึ้มบัมเซมเบ้ไปแล้ว เออมา หกสิบ เออไป ดี ทำดีทำต่อไป เออมาสิจ๊ะ
Wow.
เออนี่แหละโอ้โห ปาเต้ปาเต้แตก ดีจ้ะเพื่อนๆนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเนาะใครอยากเล่นอยากตามก็คลิกได้เลยเนาะลิงก์ใต้คลิปนะ คือแตกดีอยู่นะแต่ว่า น้อยว่ะ ให้น้อยอ่ะ สำหรับซอซอว่าให้น้อยอ่ะ เออเนี่ยแตกดีนะเห็นไหมคูณสิบสองคูณสิบสามนะ ได้อยู่นะเพื่อนๆ ใครถ้าเกิดเอองบน้อยก็ลองเนี่ยเล่นเบ็ดเข้าซอไปก่อน หกร้อยสามสิบเอ็ดบาท
好到冇得頂啊！
อยากให้ซอเล่นเกมไหนหรือว่าเออเล่นแบบไหนก็เม้นมาบอกเนาะเดี๋ยวซอไปเล่นให้เออนี่แหละคิวไป แตกดีนะเพื่อนๆสำหรับมาเก๊านะซอว่าโอเคนะแตกดีอยู่นะ รางวัลรวม ว้าว หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท ว่าไม่ได้แล้วตัวเธอ เลิศอยู่ เออปะ มา สำหรับค่ะเออเพื่อนเพื่อนคนไหนนะที่มองหาเกมเออซอก็แนะนำนะหมาเก๊านะ โอเคนะซอว่าแตกดีอยู่นะ เล่นแบบเออ bet น้อยๆแบบซอไปก็ได้ค่อยๆเพิ่มไป แต่ไม่ต้องไปซื้อ feed หรอก ซื้อไปแล้วโห ไม่ได้อะไรเลยขาดทุนด้วยห้าสิบบาท เออมา มามาเออเจไป คิวไม่แตกต่อนะ เออมาเคมา อือหือ ห้าบาท เออเฮ้ย เพื่อนๆอย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยเนาะสำหรับมาเก๊าซอก็ว่าโอเคนะ เพื่อนๆอยากลองก็ตามได้เลยนะ ลิงก์ใต้คลิปเนาะซอไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะไปแล้ว
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.